แม่ครับ โอ้ เป็นยังไงแม่วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่อาการดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่ เออ เออ มื้อนี้สดชื่นแล้วล่ะ
เออวันนี้สดชื่นนะหน้าขาว
แต่แต่ว่าคุ้มตา คุ้มตายังเขียวอยู่
ถุงตายังเขียว
หัวก็เขียว หัวก็บวม
กลางคืนไม่หลับไม่นอนเหรอครับ
หลับอยู่
หลับอยู่
ดูหนัง
อ๋อเบิ่งหนัง
หลับอยู่แต่ว่ายังพู้นน่ะหนังช่องเจ็ดจนสิจบ
เออ
มาแต่เรือนงานเพิ่นยังบ่ทันได้นอนอยู่
อืมตัวใดก็คุณแม่
อืม
อันเขาว่าสิอั้นอีกแล้ว
แล้วตัวไหนล่ะพะนี่โส
เขาเจ้าว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าน่ะ หาเบิ่งลอตเตอรี่บ่มี มีแต่เก้าสิบ
หนึ่งศูนย์เก้านี่ไม่มีแล้ว
บ่มี
หนึ่งศูนย์เก้าสี่อันละติ
เออ เขาว่าได้ยินอั่นพวกขายลอตเตอรี่ว่าจะนี่ทางอื่นเขาขายใบละสองร้อยแล้วเด้
อืมอืม
จักแม่นหรือบ่แม่นหรอกว่า แต่ว่า
ครับ
มันมันก็หาเบิ่งมันก็บ่มีอีหลี
บ่มี
หนึ่งศูนย์เก้าบ่แม่
หนึ่งศูนย์เก้า
แม่น
อืม
แม่บ่ฝันอีกบ่จ้า
บ่ฝันก็จำความฝันก็บ่ได้ดอก
อืม
คืนนี้เป็นสะลึมสะลืออยู่
อืม เลขสิบ่มาออกตัวเก่าอีกบ่
ตัวไหนล่ะพ่อ
อืม
พ่อฝัน
ฝันยังไงครับ
อืม
พ่อฝันว่า อั่น พายถุงปุ๋ย
อืม
ถุงบักหุ่ง ถุงมะกอเราเนี่ยมะละกอเราเนี่ย
อืม
ครับ
ฝันว่าพายบักหุ่งไปขาย อั่น บักหุ่งอยู่ในถุงนี่มีแต่หน่วยใหญ่ อั่น
อืม
บัดเอาออกมาขายมีบักหุ่ง หุ่งสี่หน่วย มีบักหุ่งสี่หน่วย อั่น เขาแล้วจะ เขาเจ้าถามว่า อั่น อั่น พ่อสิขาย อั่น อั่น หน่วยเท่าใด โลละเท่าใด โอ๊ย บ่ขายแพงดอก ขายหน่วยละห้าบาทพะนะ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องตัวเก่ามัน
เอาผู้เมียก็มา โอ๊ย ห่ามึงเอ๊ย กูฝันตัวนี้ว่า ว่าแม่นเจ้าของไปขายบักหุ่งอีหลี รู้เมียขึ้นมา
อืม
เอ้า ฝันว่าเอาบักหุ่งใส่ถุงน่ะ จักว่าจักหน่วยดอก แต่ว่าเทออกมามันเหลืออยู่สี่หน่วย
อืม
มีแต่หน่วยใหญ่
อืม
หมายว่า อั่น อั่น พ่อ พ่อขายหน่วยละ พ่อ พ่อขายหน่วยละเท่าใด โอ๊ย บ่ขายแพงดอก ขายหน่วยละห้าบาทหนึ่ง
สิบ่มาสิบห้าคือเก่า
จักสิมันสิมาสี่ห้าคือเก่าบ่
แม่กายว่าจั่งใดฝันจั่งซี้
ก็ อืม อันแนว อั่น บ่ได้ บ่ฝันโดนแล้วเนาะ
แม่
สะลึมสะลือเป็นยังไง
อืมสะลึมสะลือ สมองปั่นเปี้ยนแล้ว
มันเปลี่ยนแล้ว
เออ บ่มีแนวสิฝันแล้ว
จะไปร้อยเอ็ดวันไหนครับแม่ครับ
ไว้วันที่สิบสาม
วันที่วันที่ วันที่สิบสาม
วันที่สิบสามโอ้ใกล้แล้วตัวนี้
อา เออ
ไปแล้วไปอยู่บ่
บ่ไปนำบ่
โอ้
จะไปอยู่บ่
โอ้ทีนี้ร่างกายเป็นไงดีขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ บ่ไปติ
วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณแม่นะครับผม
เออ เพิ่นยังว่าสิไปเต้นหน้าร้านอยู่
อืม จะไปเล่นหน้าห้านป่ะแม่
ผมบ่จักแล้วบ่ไปเป็นหรอก
อืม
ไปบ่รอดหรอก
เออ
เต้นไว้บ่ล่ะแม่
ย้านได้เข้าโรงพยาบาลอีกอยู่
อืม
นะ
อืม
ก็ยังหนึ่งศูนย์เก้าอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่นยังได้หนึ่งตรงเก่าหั้นล่ะหนึ่งที่ปล่อยไปหั้นล่ะ
อืม บ่ทันได้ฝันหยังอีกเดี๋ยวนี้
โอ้
บ่ทันได้
ก็มีแต่
หนึ่งศูนย์เก้าไม่
ฝันดอก
อืม
เปลี่ยนแปลง
อืมอันผู้อื่นมาก็บอกเพิ่นมาโลดแต่ว่ามาก็สิได้เลขตัวเก่าล่ะ109คือเก่านั่นล่ะ
อืมอืมก็ตัวเก่าหั้นล่ะ
อื ม
เออบ่มีเลาบ่ได้ฝันคันเลาบ่ได้ฝันนี่ก็พอว่าอยู่คันเลาเว้าสู่ฟังก็พอว่าอยู่
ก็บ่ได้ฝันดอก
ครับ
109นี่ที่มาจั่งใดก็แม่ ฝันบ่
เลาฝันนั่นล่ะบอกไปหลายเที่ยแล้วแต่ว่า
หนึ่งศูนย์เก้านี่ก็ฝันนั่นล่ะ
ครับ
ฝันอยู่โรงบาลนั่นล่ะ
ผู้ใดมาก็เลาสิเว้าแต่ความเก่า109นี่ล่ะ
ก็ฝันว่าผีบอกนั่นล่ะว่าผีเขียนให้อยู่โรงบาลนั่นล่ะหนึ่งศูนย์เก้านั่นล่ะ
อืม
เขียนใส่กระดาษน้อยน้อยให้ผีผู้เฒ่าอีหล่าเอามาปลุก
แม่น
หล้าหล้าซั้นลุกลุก
แม่นสิมาสามเจ้าสี่เจ้าเลาก็เว้าความเก่าคือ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 กันสองกับสองเก้า
มาเอาอันนี้ มาเอาอันนี้เร็วว่าซั้น เอาอิหยังล่ะพ่อมาเอาเลขนี่พ่อเขียนเลขให้แล้วหนึ่งศูนย์เก้าแล้วไปซื้อเด้อว่าซั้น
อืม
เลาบอกอะก็เลยไปกำเอานำเลาเลยไปกำเอานำเลาไปซื้อซื้อเอา
แต่เลขของพ่อโสนี่เป็นเลขตารางเท่านั้นล่ะ ที่พ่อโสเขียนให้มื้อนั้น
อืม มันตรงกันบ่พ่อ
ฮะ
ตรงกันกับแม่บ่
มันก็มีหนึ่งมีเก้าคือเก่าแต่ว่าเห็นมันมันมันบ่มีศูนย์
อืม
มันมีหนึ่งเก้ามันมีหนึ่งมี
ไปร้อยเอ็ดวันที่สิบสามติแม่
หนึ่งเก้า
แม่น
แม่น
อือ
ก็คือจั่งให้ไปสุดก่อนนั่นล่ะแม่นเขียนให้ก็เขียนให้ตัวตัวนี้ล่ะ
อืม
มี
ผีโรงบาลยัง
มี มีแปดห้าสอง
นอนอยู่โรงบาลน่ะผีโรงบาลมาให้
ผีโรงบาลผีผู้เฒ่าอยู่ห้องนั่นล่ะอยู่ห้องนอนนั่นล่ะ
ห้องเราเข้าไปหั้นติ
อืม
แม่น
เพิ่นเสียอยู่หั้น
เพิ่นตายอยู่หั้นล่ะถามพยาบาลว่าเพิ่นเสียอยู่หั้นล่ะ
เออ
อืม
ผู้เฒ่าว่าซั้น
ตอนแม่ไปนอนนี่บ่รู้
เพิ่น
อ้อบ่รู้จัก
โอ้โรงบาลมันก็มีทุกห้องล่ะ
มันก็มีอยู่ซุห้องล่ะหวา
ทุกห้องทุกเตียงละ
ทางนอกนั่นก็มีหมดซุหอเตียงนั่นล่ะ
ที่ว่าดึงเตียงแม่นี่ใช่คนนี้ไหม
นะ
ที่ว่าดึงเตียงแม่นะครับ
แม่นผู้นี้ล่ะ
ผีดึงเตียงบ่แม่
มันดึง แม่นมาดึงงอกๆตื่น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 อิหยังล่ะมาเอาเลขพะนะ
เขย่า อืม
พ่อเขียนเลขมาให้แล้วนี่หนึ่งศูนย์เก้าเอาไปซื้อเด้อล่ะพะนะเลยไปเดมือไปกำเอานำเลา
อื
กำมาแล้วเลยมา
ม
กำก็เก้าคือเก่ากำก็ศูนย์คือเก่านั่นล่ะกำก็กำเข้าไปก็ศูนย์
ไว้ในใต้เสื้อไว้ อ้อ กำกระสุน
อืม
เลาเรมาก็เลยกำเอาจั่งซี้
อืม เนี่ยคัน
ครับ
คันคันสิอั่นคันสิอั่นเว้าอีกตัวหนึ่งก็คือเงินนี่ก็ห้าเนาะกำนี่ก็เก้าห้าศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ก็คือเก่าตัวเดียวกันคือเก่า
อืม อืม รอบนี้ก็
อืม
บ่หลายตัวเนาะแม่ยังตัวเก่าแล้วบัดอีพ่อแสงเลาบอกซื้อตัวใด
มันตัวเดียวกันนั่นล่ะ อันเพิ่นบอกก็บอกตัวเก่าหั้นล่ะ
ศูนย์เก้าสอง
พยาบาลก็บอกพยาบาลก็ซื้อหนึ่งศูนย์เก้าคือเก่า
อืม
พยาบาลโทรพยาบาลถามว่าแม่ ได้เลขบ่มานอนอยู่นี่ก็เลยเขียนให้มันไปหนึ่งศูนย์เก้าคือเก่า
อืม
เขียนให้นางพยาบาลอยู่หั้น
แต่แต่ว่าพ่อแสงพ่อแสงนั่นให้สองเก้าคือเก่า
พ่อใหญ่เลาก็ให้มาตัวเก่าห่ามันมาตัวเก่าเลาว่าห่ามันออกตัวเก่า
สรุปแล้วเลขตัวเดียวกันศูนย์เก้า
มันก็ตัวเดียวกันคือเก่า
ศูนย์เก้าพิจว่าสองกับหนึ่งเท่านั้นอืม
ก็ยังตัวเดิม
อืม
เนาะแล้วสี่สี่นี่มาจากไหนแม่
เลขสี่สี่นั่น
โอ้ย สี่สี่สี่นั่นนั่นเลขสี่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 เก้านั่นเลขตำลาวดอกหั่น
อืม
แม่ว่ามันสิมาเลขใหญ่บ่
เลขเออเลขตำลาวก็บ่แน่
สิมาอีกบ่แม่เลขใหญ่สี่สี่นี่มาจั่งใดก็จ้ะ
อืม
เลขมาสี่สี่นั่นก็เลขฝันอยู่ในโรงบาลนั่นล่ะ
ฝันอีกติสี่สี่
ไปนอนมื้อแรกนั่นล่ะ
อืม
นอนมื้อแรกไปนอนอยู่หั้นมื้อแรกนั่นล่ะฝันว่าผีอั่นมาเขียนเลขสี่สี่ให้
ถ้าแม่นแม่นสิฝันว่าผีจั่งใดเจ้าเว้าสู่ข้อย
อืม
อิหยังเกาะ
ฟังน่ะ เจ้าฝันว่าอันนั้นอันจับกบได้สองตัว
เออกบสองตัวเนาะ
อืมต้องถามพ่อโสผู้อยู่นำ
เออ
มันมาได้จับกบนั่นล่ะแม่นอยู่
กบสองตัวเออก็เลยเลาว่าเลาเลยตีใส่กบนี่มันเป็นสี่เป็นสี่บ่กบเป็นกบสองตัวก็เป็นสี่สี่กบก็เก้าก็ว่าสี่สี่เก้ามันก็ออกตำลาวไปแล้วมันดี
กบสอง กบสองตัวก็เก้าสอง
อืม
คือเก่า
เออ
กบฝันกบใหญ่สองตัวส่ำนี้ล่ะ
จับกบสองตัวบักใหญ่วาจั่งซี้ล่ะ บัดนี้เลาเลยตีใส่สี่สี่เก้า
สองตัว
อ
บัดนี้ เขาเลยไปตำ
ืม
เขาเลยเอาไปตำลาวเขาเลยออกไปตำลาวติมันออกตำ
ลาวมันเลยออกตำลาวนั่นเด้
อืม
ลาวเนาะ
มันออก
อืมออกตำลาว
มันออกสี่สี่ห้ากับสี่สี่แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
แม่น
นั่นล่ะ
ออกตำลาวเบิด
เอาให้แม่ถือหน่อยเนาะครับ
มาย้ำ มาย้ำคุณแม่ก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะแม่ก็บ่ฝันอีกฝันส่ำนี้เนาะแม่
อืม
อันนี้ความฝันแม่กายเนาะค่ะ ส่วนตารางพ่อโสนี่ไปให้ไปแล้วเนาะ
แม่น
บัดนี้ขันน้ำมนต์เด้คุณแม่
เนี่ย
สี่สี่
ขันน้ำมนต์มันก็ต้องรอ เพราะว่ามันก็สิมาอยู่อีอีเจ้าของน้ำมนต์
สิบห้าสิบห้าตอนแลงพอดี
ก่อน
คันมา
เอาแล้วทีนี้
ร้อยเอ็ดบ่ทันก็ คันมาบ่ทันก็พู้นแหล้ววันที่สิบหก
สิมาง่ายบ่บัดนี้เลขออกพอดีขัน
โอ้โห
อาอืม
น้ำมนต์
คันมาว่าซั้นแล้วสิโทรหา
อืม จัก
จ้ะ
ครับผม
บ่ฮอดมื้อมาค่าอยากไปเที่ยวไปนั่น
ค่ะ
เดี๋ยวสิโทรหาดอก
แม่ยกยกให้หน่อยครับแม่
แม่จำโดดนะ
เดี๋ยวสิโทรหาคันขันน้ำมนต์มาเดี๋ยวมื้อวันที่สิบห้าก็เมียฮอดบ้านแล้ว
ค่ะ
ครับ
อีลำดวนมันเอามานำ
อ๋
อ
เดี๋ยวโทรื
ม
อ
หา
แล้วเขาสิเขาสิมาบ้านมันสิได้บ่เท่านั้นล่ะ
เพราะว่า มาได้มันมาได้อยู่
เขาเสียว่าร้อยเอ็ด
มันส่ง LINE ไปแล้วเขาก็ส่ง
อืม
LINE คืนมาให้มัน
ลูกหลานเขาสิมาโฮมกันอยู่หั้นเบิดทุกคน มากินแตกบึ้มๆอยู่หั้นจ้างหมอลำก็สิมีแต่ไทเรือนเดียวล่ะเต้นอยู่หน้าร้าน
อยู่ร้อยเอ็ดแม่นบ่จ้า
แม่น
โอ้ เขาเจ้าก็สิแห่บุญแห่ต้นดอกเงินก็สิ
เออ เขาเขาเจ้าก็แห่ก็เที่ยวเขาแห่เรื่องของเขา
แล้วเขาเจ้าก็สิเล่นคือเก่าหั้นล่ะ
อื
เจ้า เราจะเราสิไปสมทบมัน
ม ถูกต้องเนาะแม่เนาะงวดนี้
แห่เขาเจ้า จ้า
รอแต่ขัน